ทะสถิต นิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัท จี เอ็ม มัลติมีเดียกรุ๊ป จำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ จี เอ็ม จี Television Toyota ขับเคลื่อนความสุข การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
พี่แบบอยากไปเที่ยวให้ทั่วอีสานหนูรู้นะว่าพี่อายอ่ะคิดยังไงกับพี่เกด
ไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหา ชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป จะลมร้อนจะลม
ที่นี่ที่ไหนอะคะพี่เคยได้ยินเรื่องผีจ้างหนังไหมคะ
คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Vios Our Time Friend การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced
พี่เกดสวัสดีค่ะ
เฮ้ยจีน สวัสดี
สีผิวตัดกับพี่เกดเลยยืนใกล้กันด้วย
คือเด่นคุณมาเป็นไกด์ให้เราใช่ไหม
ใช่
ใช่
จะพาพี่ไปเที่ยวไหนบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยไปวัดอะไรเงี้ย
มีวัดอะไรมั่งอะ
มันพวกวัดสายตาประกอบแว่นอะไรอย่างเงี้ยพี่เวลาเราสายตาสั้นเลย
น้องจีน มาขึ้นคันนี้มาพี่ว่านะคันนี้โอเคสุดแล้วจีนมาจีน จี อิน
อ้าวพี่เกตมาหาผมเหรอ
ปอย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 
ทุกคนคะ เดี๋ยวจีนต้องขอตัวกลับก่อนแล้วอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งที่สนามบิน
เอ่อพอดีว่าผมอ่ะก็ต้องกลับกรุงเทพเหมือนกันก็ติดรถกันไปถ้าไม่รังเกียจ
ก็ได้ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เป็นไงแฮว
พี่ไม่ชอบ
อ่ะ
ทำไมเราต้องรีบกลับไปด้วยกันด้วย
เอาไหวมาบอย
หูไข่
ค่ะ
สวยมากอะละเอียดสุดๆเอ้ยทำแบบนี้แล้วมาติดเหรอ
พี่ไอดูนี่สิ ใช่แล้ว
พี่อาอยากทำบ้างอะ
แต่หนูไม่รู้ว่าเขาติดยังไงนะ
เฮ้ยอยากทำอะ
คนที่จะพาพี่ไอไปทำค่ะ
จริงเหรอ
เราไป ตั้งแต่คุณตาอยู่ตรงนั้น ไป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 คุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีมาแต่เช้ากันจังเลยยังไม่ถึงสองโมงซ้ำนะ
สวัสดีค่ะ
ก็พี่สาวเนี่ยตื่นเต้นนะคะอยากมาทำ
ครับ อ่า ที่นี่เป็นโรงเทียนของชุมชนวัดศรีประดู่นะครับสำหรับการทำเทียนของชุมชนวัดศรีประดู่เรานี้ก็จะทำเทียนประเภท ติดพิมพ์
ก็คือทำทำเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปติด
ใช่ไปติดที่ตัวหุ่น
แล้วมันมีกี่ประเภทอะคะการแกะสลักเทียนเนี่ย
ที่ทำแกะสลักมันมีประเภทเดียวนะแต่ว่าต้นเทียนจะมีสองประเภทก็คือประเภทแกะสลัก
แกะสลัก
และก็ที่นี่ประเภทติดพิมพ์
อืมเข้าใจแล้ว
อ๋อ
ไปตัดลายให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมา
แล้วถึงจะมาติด
หาติดแปะ
งั้นหนูรบกวนคุณตาเนี่ย พาพี่สาวหนูไปแกะสลักเทียนได้ไหม
ได้ไหมสอนได้ไหม
ได้เลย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 
โอ้คุณตาใจดีมากงั้นเราต้องไปที่ไหนคะ
อ่า อ่าเราห่างจากนี่ประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเองไม่ไกลนะ
อืม โอเคเลยค่ะ
อ่าณจุดนี้เป็น จุดที่จัดลายดอกผึ้งนะครับอยากจะให้โลกอ่ะลองตัดดูดีไหม
ด
ดีค่ะ
ี
อ่าอ่าลองตัดดูตัดเสร็จแล้วเอาผลงานมาส่งตาจะให้คะแนน อ่าเชิญลงมือได้
แข่งกันแข่งกัน
ได้เลยค่ะ สนุกอะนึกถึงตอนแบบ เรียนแกะสลักตอนป .สี่ เลยอะกพออะหนูเรียนปะ
เรียนค่ะแต่ว่าแต่หนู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 ได้แกะมะเขือ
หนูเกิดทันใช่ปะ เนี่ยแกะแบบแครอทอะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูแกะแครอทเป็นรูปดาวแต่ว่ามันกลายเป็นดาวซินโดรมมันเป็นดาวพิการอะ
อย่างเงี้ยมันดูน่ารักดีอะชาวบ้านเขามาแบบเหมือนมาร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่ชอบงานแบบแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันดูใจเย็นนะ
ใช่ แกะจนเป็นแพะเลยอะพุ่มกับบอก
อ้าวก็ได้เหรอ
อืมมุกอะไรแบบนี้ก็ได้นะสองบาทสามบาท
หนูว่าไม่น่าถึงบาท
โอ้โหตายแล้วน้อง
<laughs> เราเล่นเสร็จแล้วคุณตาของหนูเสร็จแล้วค่ะ
โชว์หน่อยครับ
แป๊บนึงนะคะมันติดอ่ะ
พี่ไอายเสร็จก่อนนี่
<laughs> อ่าโชว์โชว์ด้านหน้า สวยอาตาขอสัมผัสหน่อย ตรวจใกล้ๆ
มือหนูเหรอคะ
ไม่ใช่ลายผลงานที่นั้น
ขอสัมภาษณ์หน่อย
อ่าของโลกคนนี้
และลูกคนนั้น
คุณตาอย่าสลับนะคะ
ก็ รักพี่เสียดายน้องเนาะสวยพอๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้คะแนนเต็มสิบเท่ากัน
โอ้ my god เสมอ
นะครับ
ต้องดีใจแบบนางงาม
เสมอกันเดี๋ยวขอรางวัลหน่อยครับขอรางวัลหน่อย
ต้องหนูต้องดีใจเหมือนที่พี่ดีใจสิ
อ่าอ่าตามีรางวัลมอบให้นะครับ
น้ คุณตาคะคือมันได้จริงๆเหรอคะ
เออเต็มสิบเลยอ่ะ
คุณตาคะขอบคุณค่ะคุณตาคะ
ตา ให้นี่
รู้สึกดีใจมาก ขอบคุณนะคะ
อันนี้จะให้ติดตัวไปเลยนะ ลายเทพพนม
ลายที่หนูแกะไปชื่อว่าลายอะไรคะ
อะไรบัวคว่ำบัวหงาย
บัวคว่ำบัวหงาย ขอบคุณค่ะ
ที่ระลึกจากชุมชนคนทำเทียนวัดศรีประดู่
แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว
<laughs> ดับกระหายพอดี
พี่แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เกรงเลยหนูไม่รู้จะพูดยังไงดี
หนูจะเกรงทำไมล่ะ
อ่ะหนูก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ
อนุโมทนาสาธุนี่ดีจริงๆนะเวลาบางครั้งเราได้ทำสมาธิหรือว่าได้อยู่อะไรกับที่เป็นธรรมชาติแล้วมัน จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียวมันทำให้เราแบบ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วมันรู้สึกดี
และนี่พร้อมที่จะไปกับหนูยังนี่หนูมารับพี่แล้วเนี่ย
พี่อยากเที่ยวแล้ว
หนูยังไม่กล้าจะคุยกับพี่เลยจริง
ๆงั้นพี่ขอสงบนิ่งเดินไปขึ้นรถก่อนแล้วกัน
โอเคได้ค่ะ เชิญค่ะ
อย่ามาโดนตัวพี่
หนูยังไม่ได้โดนอะไรเลยค่ะค่อยๆเดินนะคะ
อย่ามาโดนตัวพี่
ค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวหนูขับรถให้ค่ะพี่ขึ้นอีกทางหนึ่งค่ะ เลี้ยวด้วยค่ะเลี้ยว เลี้ยวทางนี้ค่ะที่รักเลี้ยวขวา ขึ้นนั่ง
อย่ามาโดนตัวพี่
โอ๊ยขอโทษค่ะ จบกันไปกับอีกทริปในธีมอุบลเมืองคนเก๋ เราคิดว่าการเดินทางสักครั้งหนึ่งแค่เรามีเพื่อนร่วมทางที่ดีก็ช่วยให้ทริปนั้นมีชีวิตชีวาแล้วก็เพิ่มความสนุกสนานได้อย่างไม่น่าเชื่อจนกว่าจะพบกันใหม่ อุบลราชธานี ถึงแล้วยโสธร
เย้
ทุกคนมายโสธรเราคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
เออหนูนึกถึงบั้งไฟ
บั้งไฟที่มันเป็นลูกไฟโผล่มาจากใต้น้ำใช่ไหม
อันนั้นมันเป็นของบั้งไฟพญานาคของหนองคาย
อันนั้นมันอยู่หนองคายป่ะ พี่คิดถึงนี่คางคกยักษ์
แกรู้จักเปล่า
ไม่รู้จักอะยักษ์แค่ไหนอะ
ตึกห้าชั้นอะใหญ่ปะล่ะ
บ้าแล้วคุณบ้าแล้วค่ะ
จริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
พญาพญาคันคาก
พญาคันคาก
นี่งงกันเข้าไปใหญ่เลยคันคากคางคกคืออะไรน้องไม่เก็ต
คันคากมันเป็นภาษาอีสานไงมันแปลว่าคางคกแล้วที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์คางคก
พิพิธภัณฑ์พญาคันคากที่มีรูปร่างเป็นคางคกยักษ์สูงเท่าตึกห้าชั้นซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ดังมากของจังหวัดยโสธรในตอนนี้เลยนะ
อ๋อเฮ้ยฟังดูแล้วน่าไปอะแต่เสียดายวันนี้เราไม่มีเวลาใช่ไหมอะ
เป็นไง คราวหน้าเดี๋ยวพี่พาไปแต่ว่ามายโสธรนะที่คิดถึงอีกอย่างหนึ่งคือพี่หม่ำจกมก เออ
ไอโน่ ฉันเคยดูแหยมยโสธรนี่นี่
ใช่ ใช่ใช่
คือตอนนั้นฉันดูดูเวอร์ชันที่พี่ดิม Tattoo Colour เป็นพระเอกอะแล้วแบบ
อ่าอ่าพี่ดิมเป็นพระเอก
ตอนจบอะพี่แหยมโดนยิงน้องร้องไห้หนักมากคือทุกคนงงมากว่าแบบแกไปดูแหยมแล้วแกร้องไห้เนี่ยนะ
อ่าฮะ โอ้โห
จริงแล้วแหยมฮาด้วยแล้วตลกด้วย
<laughs> มันตลกนะเอางี้ไหมเรามาเล่นมุกขำๆกันใครทำได้แบบนึกมุกขำที่สุดชนะ
ใครเล่นมุกขำที่สุดชนะถูกไหม
ใช่
ชนะเราได้อะไร
ก็ได้สั่งคนแพ้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
พี่รับคำท้า
หนูก็รับ
ไม่เอาอะไม่เล่นเพราะว่าไม่อินไม่อินกับอะไรฮ่าๆโอ
โอ้
เฮ้ย้
ย
เธอรู้ตัวไหมว่าจริงๆเธอเป็นสายฮา
ไม่จริงใครว่าไปนั่น
นี่มีคนเคยบอกไหมว่าเธอทั้งสวยทั้งฮามีคนเคยพูดปะ
ไม่มี
มันจะมีได้ไงก็เธอไม่สวย
อ้าว
ย่ำทะเลอีสาน ถึงยามหน้าแล้งจะแล้งสุดๆแต่อีสานก็มีทะเลเหมือนกันนะไหนจะทะเลอีสานที่ร้อยเอ็ดหาดทรายแม่น้ำชีที่ยโสธรรวมถึงแหล่งที่เที่ยวทางน้ำมากมายรายรอบบริเวณนี้ถ้าจะให้ดีต้องนุ่งฝ้ายนอนอิงพิงหมอนขวานแล้วแวะกินลาบเป็ดกับแจ่วฮ้อนด้วยก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะ
ก้อยบอกให้หนูกินหนูก็กิน
นี่เขาต้องเล่นอย่างนี้ถ้าจะเล่นมุกเนี้ย
อืม เป็นไงรู้สึกไง
เป็นไง
กินให้หมด
ปกติไม่มีจริงนะ
อืม
ที่ทำให้ดูว่าถ้าจะเล่นต้องเล่นให้ขาด
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.